ครบรอบวันเข้าถึงธรรมของหลวงพ่อวัดปากน้ำ ปูชนียาจารย์ทุกปี เราในฐานะลูกหลานศิษย์ของท่าน ได้ร่วมกันแสดงความกตัญญูกตเวทิตาเสมอมา ไม่ว่าจะด้วยการสร้างรูปหล่อทองคำบริสุทธิ์ขนาด1 เท่าครึ่งขององค์จริง เพื่อให้เป็นที่เคารพสักการะ และระลึกถึงพระคุณอันยิ่งใหญ่ ยากที่จะนับประมาณได้ที่ท่านได้สละชีวิตค้นพบวิชาธรรมกายนำกลับมาเป็นหลักใจของชาวพุทธอีกครั้งหนึ่ง ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปอีกกี่สิบกี่ร้อยปี ภาพมหาอานิสงส์ที่พวกเราทุกคนได้ร่วมกันบูชาบุคคลที่ควรบูชาด้วยการหล่อทองคำ รูปเหมือนพระมงคลเทพมุนีในครั้งนี้ จะยังคงแจ่มชัดในความทรงจำ เป็นความภาคภูมิใจในบุญใหญ่ เล่าขานสู่อนุชนคนรุ่นหลังไปอีกนานแสนนาน
ทั่วแสนโกฏจักรวาล อนันตจักรวาล การหาเพชรเม็ดโตเท่าภูเขา หรือทองคำทั่วแผ่นดินมารวมกัน ยังหาง่ายกว่า ธรรมของสัตบุรุษ ผู้นำวิชาแห่งการตรัสรู้ธรรม กลับคืนมาสู่โลก เฉกเช่น พระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร ยอดมหาปูชนียาจารย์ ผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย บัดนี้ 12 ปีแห่งการรอคอยได้มาถึงแล้ว ขอเชิญยอดกัลยาณมิตรทุกท่านร่วมเป็นส่วนหนึ่งของภาพประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญ ในพิธีประดิษฐานรูปหล่อทองคำพระมงคลเทพมุนี สดจันทโร ณ มหาวิหารพระมงคลเทพมุนีเป็นการถาวร ในวันครูธรรมกายขึ้น 15 ค่ำเดือน 10 ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 7 กันยายน พุทธศักราช 2549 เวลา 15:30 น.ในวันนั้น สาธุชนผู้มีบุญทุกท่านจะพร้อมใจกันถือภาพหลวงปู่และสายศีลขาวบริสุทธิ์ ก้าวเดินอย่างองอาจสง่างาม ร่วมอัญเชิญรูปหล่อทองคำ เวียนประทักษิณรอบมหาธรรมกายเจดีย์ ให้มนุษย์และเทวดาทั้งหลาย ได้ชื่นชมอนุโมทนา ประกาศความศักดิ์สิทธิ์แห่งพระรัตนตรัย สถิตสถาพรบนผืนแผ่นดิน สาธุชนผู้ร่วมงาน จะได้รับเหรียญปราบมารทองสำเร็จ สีเรื่อเรืองประดุจทองคำสุกปลั่ง ไว้เป็นเครื่องตรึกระลึกถึงบุญใหญ่ในครั้งนี้ น้อมนำมาตั้งไว้ณศูนย์กลางกายฐานที่ 7 นำมาซึ่งกำลังบุญบารมี รัศมีกำลังฤทธิ์อำนาจสิทธิเฉียบขาด ด้วยอานุภาพของพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกาย ตราบนานเท่านาน